คดีที่เด็กและเยาวชนอายุไม่เกิน 15 ปีก่อเหตุลักทรัพย์ในจังหวัดอุดรธานี และตรวจสอบไปพบว่าผู้กระทำความผิดนั้นเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยนะคะ หลังๆจะมีคดีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเป็นคดีอาชญากรรมที่เด็กและเยาวชนก่อเหตุ ผู้ก่อเหตุนั้นอายุน้อยน้อยลงเรื่อยๆค่ะ ก็เลยชวนตั้งคำถาม แล้วก็มีข้อสังเกตจากหลายฝ่ายว่าต้นตอของปัญหานี้คืออะไร เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงดูหรือไม่ หรือว่าการเสพสื่อมีผลด้วยหรือไม่ค่ะ สภาพชุมชนในเขตเทศบาลตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองอุดรธานี ส่วนใหญ่คนในครอบครัวคนในชุมชนจะออกไปทำงาน จะมีเพียงผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ที่บ้านพัก บางครอบครัวก็มีเด็กและผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะ ผู้นำชุมชนเล่าว่าหลังจากเกิดเหตุกลุ่มเด็กและเยาวชนอายุระหว่าง 8 ถึง 15 ปี แอบเข้าไปในบ้านพักหลังหนึ่ง ไปรื้อค้นทรัพย์สิน เปิดเครื่องเสียง ร้องเพลงคาราโอเกะ แล้วก็เล่นปาลูกโป่งกัน ภายในห้องรับแขก แล้วก็ตรวจพบสารเสพติดในร่างกาย พยายามสอดส่องดูแลเด็กๆในชุมชนเพิ่มมากขึ้น แล้วบอกว่าแม้ครอบครัวบางครอบครัวจะเลี้ยงดูเป็นอย่างดี แต่ต้องยอมรับว่าเรื่องช่องว่างระหว่างวัย การเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์ รวมถึงการหลุดออกจากระบบการศึกษา ก็อาจจะมีส่วนทำให้เด็กเสี่ยงจะเข้าไปก่อเหตุอาชญากรรมได้มากขึ้น
ยายเขาก็ใส่ใจดีอยู่แต่ไม่รู้มันเป็นมายังไง เรียนก็ไม่สนใจเรียนบวชก็หลายครั้งแล้วก็สึกมาท่านอาจารย์ก็ เอาไป ว่าจะไปบวชไปอบรมให้ ดีนั่นแหละแต่แกก็ มาจะเป็นอย่างนี้
แสดงว่าเขาก็อยู่กับยาย
ครับอยู่กับยายครับ
อ๋อ
อยู่กับยาย
แล้ว ในส่วนของครอบครัวของเด็กคนอื่นที่ร่วมขบวนร่วมกับเขาเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
เด็กคนอื่นก็ มันเด็กพวกนี้มันก็อยู่โรงเรียนเนาะ อยู่โรงเรียนอยู่ ทีนี้ อย่างว่าแหละเด็กทุกวันนี้ มันงานมันไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อก่อน
สอดคล้องกับข้อมูลอาชญากรรมของสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีครับพบว่าตอนนี้มีคดีที่เด็กและเยาวชนเป็นผู้ก่อเหตุเพิ่มขึ้นนะครับ จากการจับกุมและสอบสวนพบว่าส่วนใหญ่เป็นพฤติกรรมเลียนแบบครับแล้วก็ความคึกคะนองไม่ต่างจากข้อมูลจากโรงพยาบาลธัญรักษ์ขอนแก่นนะครับที่พบว่าผู้ป่วยที่เข้ารับการบำบัดรักษายาเสพติดมีอายุน้อยลงครับล่าสุดพบผู้ป่วยมีอายุเพียง8ปีเท่านั้นแล้วก็มีโอกาสติดซ้ำมากถึง40% ถึง60%เพราะเป็นโรคสมองติดยา และเมื่อกลับไปอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆครับ ซึ่งต้องใช้เวลาในการรักษาทางการแพทย์ยาวนานมากขึ้น
ที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ที่สถิติที่น้อยที่สุดนะครับ8 ขวบ8 ขวบ 9 ขวบครับ ก็คือน้องน่าสงสารน้องอยู่กับคุณยายน้องอยู่คุณยายแล้วก็คุณยายก็คงก็คือดูแลหลานไม่ทันนะครับเลี้ยงได้แต่ตัวไม่สามารถดูแลอะไรได้หลานก็ไปอยู่กับกลุ่มเด็กเร่ร่อนอยู่บขส. <laughs> แถวบขส.เราเนี่ยนะครับเนาะแล้วก็เป็นเขาผู้ใหญ่ก็ใช้ให้เป็นเด็กเดินยาแล้วก็ให้น้องเสพก็ตำรวจนำส่งมามีอาการทางจิตประสาทเราก็ค่อยๆดูแลก็ตอนนั้นก็ดูแลเหมือนลูกกันเลยครับอยู่กับพยาบาลแล้วก็พี่ๆคนไข้ที่อยู่ด้วยกันก็ช่วยกันดูแลก็ตอนนี้น้องก็ดีขึ้นแต่เราก็ไม่ได้ให้เขากลับไปอยู่ที่เดิมนะครับเพราะเรากลับไปเนี่ยก็จะมีปัญหาก็ต้องไปเตรียมความพร้อมของชุมชนกับคุณยายว่าจะมีผู้ดูแลไหมถ้าไม่มีตอนนี้เราก็ให้น้องเขาอยู่กับสถานสงเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธัญรักษ์บอกว่าการรักษาผู้ป่วยยาเสพติดในปัจจุบันซับซ้อนมากขึ้นแม้ว่าทางการแพทย์อาจรักษาอาการสมองติดยาได้แต่บริบททางสังคมที่พ่อแม่ทำงานสภาพแวดล้อมเดิมๆรวมทั้งสภาพจิตใจกลายเป็นตัวกระตุ้นให้ผู้ป่วยกลับไปเสพซ้ำได้ง่ายหากจะแก้ปัญหานี้อย่างต่อเนื่องยั่งยืนก็มองว่าควรจะเริ่มจากครอบครัวค่ะที่ควรสังเกตบุตรหลานว่ามีพฤติกรรมเสี่ยงติดยาเสพติดหรือไม่เพื่อหาทางป้องกันหรือแก้ไขและไม่ควรปล่อยปละละเลยจนเด็กมีพฤติกรรมรุนแรงจึงจะพาตัวมารักษาค่ะ